สำหรับผู้ที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับมีอาการปวดคอร้าวลงบ่าไหล่ชาที่ปลายนิ้วมือนะครับปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขาชาปลายเท้านะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์นะครับดีๆที่จะเข้าไปช่วยฟื้นฟูอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นของคุณนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ U-Profex และ unioil คู่นี้ครับ ยูโปรเฟกนะครับจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูหมอนรองกระดูกข้อต่อไขข้อเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงและสามารถสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นใหม่นะครับยูนิออยนะครับจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูระบบเส้นเอ็นและเส้นประสาทที่เกิดการอักเสบนะครับเนื่องจากหมอนรองกระดูกนะครับไปเบียดไปกดทับเส้นประสาทนะครับทำให้เส้นประสาทเกิดการอักเสบจึงทำให้มีอาการชาปลายมือปลายเท้านะครับสำหรับใครที่ดูแลมาหลายวิธีนะครับแต่อาการยังไม่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นดึงหลังฝังเข็มหรือทำกายภาพบำบัดมานะครับแต่ยังไม่ดีขึ้นวันนี้ผมแนะนำ U-Profex และ unioil คู่นี้ครับ สั่งกับผมนะครับผมการันตีได้เลยนะครับว่าสินค้าที่คุณจะได้รับนะครับคือของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเบิกตรงนะครับจากสำนักงานใหญ่บริษัท Ultimate Innotech นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับหรือว่าทักมาที่เพจนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาอยู่ครับ